สวัสดีค่ะ มิ้นท์อาริณฐาชวัตนนท์นะคะ ตอนนี้เรากำลังมา รอยินดีต้อนรับกับเทนนิสนะคะ เหรียญทองเหรียญแรกในโอลิมปิกของไทยเรานะคะ แล้วก็ มากไปกว่านั้นเป็นเหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรกของกีฬาเทควันโดไทยด้วย และปีนี้เธอคนนี้ได้คว้ามาครบทุกตำแหน่งแล้ว ตอนนี้เธอพิสูจน์แล้วว่าเธอคือที่สุดของที่สุดของเทควันโดโลกจริง ๆนะคะ ยินดีด้วยค่ะ
เขารอรับอยู่นี้เลย
โอ้ยยังไม่นอน เหรียญแรก ยินดีด้วยค่ะ
แข่งวันไหนเทนนิสค่ะพาณิภัควงศ์พัฒนกิจค่ะ เป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยค่ะ
แล้ววันนี้เราได้เหรียญอะไรมา
ได้เหรียญทองเย้
จริงเป็นที่สิ่งที่น่าภาคภูมิใจสำหรับคนไทยมากนะคะ เป็นเหรียญทองเหรียญแรกของนักทัพนักกีฬาไทย แล้วก็เป็นเหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรกของกีฬาเทควันโดไทยด้วยนะคะ อยากจะถาม ดีใจอยู่แล้วแหละพี่ว่าภูมิใจมากๆ แล้วก็อยากจะถามสั้นๆ จะได้ไม่รบกวนเวลามาก ว่าณ moment ที่เราตามเขาอยู่ที่มันกำลังจะหมดเวลา ตอนนั้นน่ะแบบรู้สึกยังไง เราต้องทำอะไรหรือยังไงอย่างเงี้ยช่วยอธิบายให้ฟังได้ไหมคะ
ก็ตอนที่แต้ตามอยู่ค่ะ ก็รู้อย่างเดียวว่าต้องเตะให้เข้าแล้วก็ต้องทำให้เต็มที่จนกว่าจะหมดเวลาค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็ยังเห็นว่ามีเวลาเหลืออยู่ ก็พยายามบุกเข้าไปทำคะแนนค่ะ พอทำคะแนนได้แล้วก็ แบบว่าเหลือแค่2 วิที่เหลือไปเห็น scoreboard แล้วก็แบบว่าพยายามถอยถอยแล้วก็หมดเวลาค่ะ
อ๋อ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็มินแล้วก็ คนไทยทุกคนดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเทนนิสมากนะคะ คุณคือแบบที่สุดที่สุดของที่สุดแล้วนะ ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เดินทางกลับปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณแกรนด์สปอร์ต